เสียสละกล้าหาญชาญฉลา
จังหวัดเพชรบูรณ์เป็นเมืองเก่าแก่ที่ตั้งอยู่ในภาคเหนือตอนล่าง ห่างจากกรุงเทพมหานคร 346 กิโลเมตร และมีประวัติศาสตร์ความเป็นมาของแหล่งอารยธรรมและวัฒนธรรมที่หลากหลาย สืบทอดกันมาเป็นเวลายาวนาน
เพชรบูรณ์เราเทิดทูนพ่อคุณยิ่งสิ่งใดนา
โดยมีแหล่งประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจอยู่ที่อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพที่คาดว่าจะมีอายุอยู่ในราวพุทธศตวรรษที่ 16 ถึง 17 และจากการที่กรมศิลปากรได้ค้นพบโบราณสถานแห่งใหม่ที่บริเวณเขาคลังนอก ยิ่งทำให้เมืองศรีเทพได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศเพิ่มมากขึ้น สำหรับสภาพภูมิประเทศโดยทั่วไปของจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นที่ราบลุ่มมีแม่น้ำป่าสักไหลผ่านภายใต้อ้อมกอดของภูเขาที่เป็นแนวยาว ในช่วงหน้าหนาวจะมีอากาศหนาวมาก โดยเฉพาะในช่วงเดือนธันวาคมถึงกุมภาพันธ์ และบนยอดดอยที่สูงจะมีอากาศหนาวจัด จนเกิดน้ำค้างแข็งหรือที่เรียกว่าแม่คะนิ้ง ซึ่งนักท่องเที่ยวจะนิยมมาท่องเที่ยวกันมากที่อุทยานแห่งชาติเขาค้อ อุทยานแห่งชาติน้ำหนาว และยอดภูทับเบิก โดยนิยมมากางเต็นท์นอนบนภู ดูดาวบนฟ้า เปรียบเหมือนสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย และเป็นที่กล่าวขานกันมากสำหรับนักท่องเที่ยวที่มานอนเขาค้อก็คือ นอนเขาค้อหนึ่งคืน อายุยืน1 ปี นอกจากนักท่องเที่ยวจะได้ชื่นชมความงดงามทางธรรมชาติของป่าเขาลำเนาไพรที่สวยงามแล้ว จังหวัดเพชรบูรณ์ยังมีแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจอีกมากมาย โดยเฉพาะในช่วงหน้าร้อนนี้ บนเขาค้อ อากาศยังคงเย็นสบายตลอดปี นักท่องเที่ยวสามารถหลบลมร้อนมานอนเขาค้อและร่วมท่องเที่ยวทางน้ำกับการล่องแก่งบางระจัน ตามหาแมงกระพรุนน้ำจืด สัตว์น้ำดึกดำบรรพ์ที่พบบนเขาแห่งที่สองของโลก ซึ่งจะเห็นได้ในช่วงเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคมของทุกปีบนเขาค้อเท่านั้น นอกจากนั้นถ้าอยากเปลี่ยนบรรยากาศจากการล่องแก่งมาเป็นการเดินเขาเพื่อทดสอบร่างกายของการเป็นผู้พิชิตยอดเขาภูกระดึง บนเส้นทางใหม่ที่บ้านฟองใต้อำเภอน้ำหนาว ซึ่งอยู่ใกล้กับเขาค้อเป็นเส้นทางใหม่ที่น่าสนใจ และใช้เวลาไม่นานในการเดินขึ้นไปชมวิว พระอาทิตย์ตกที่จุดชมวิวผาหล่มสักอันลือชื่อ และชมความงามที่วิจิตรของถ้ำใหญ่น้ำหนาวและน้ำตกทานทิพย์ที่มีน้ำไหลตลอดปีที่สวยงามพร้อมแวะซื้อมะขามหวานและไก่ย่างวิเชียรบุรีเป็นของฝากกลับบ้าน เพชรบูรณ์หรือเพชรบุระเมืองแห่งความสมบูรณ์ของพืชพันธุ์ธัญญาหารเป็นครัวของโลกที่มีพืชผลทางการเกษตรเพื่อการส่งออกหลายประเภทเช่น ข้าว ข้าวโพด ข้าวเหนียว ขิง มะขามหวาน และพืชผักเมืองหนาวปลอดสารพิษเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดี และสำหรับหน้าหนาวปลายปีนี้นักท่องเที่ยวจะได้ชื่นชมความงดงามของดอกทิวลิปที่จะบานบนเขาค้อและที่บ้านน้ำเพียงดินบนภูทับเบิก เมื่อนักท่องเที่ยวได้เดินทางมาถึงเพชรบูรณ์แล้วอย่าลืมไปสักการะพระพุทธมหาธรรมราชา พระศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองอันเป็นตำนานของประเพณีอุ้มพระดำน้ำหนึ่งเดียวในโลก และศาลหลักเมืองที่มีอายุเก่าแก่ที่สุดของประเทศไทยห่างจากตัวเมืองขึ้นไปทางเหนือเพียงเล็กน้อยก็จะถึงตำบลบุ่งน้ำเต้าอำเภอหล่มสัก ซึ่งเป็นที่ตั้งของศาลหลักเมืองนครบาลสร้างขึ้นสมัยจอมพลป.พิบูลสงครามโดยหวังว่าจะให้จังหวัดเพชรบูรณ์เป็นเมืองหลวงของประเทศ และที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งก็คือการค้นพบตำราพิชัยสงครามฉบับพรหมบุญที่มีความสมบูรณ์และหาชมได้ยากตกทอดอยู่ในเมืองเพชรบูรณ์แห่งนี้ จังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมแล้วสำหรับการต้อนรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศที่จะเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวให้ได้รับความสะดวกสบายในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสถานที่พักแรมความสมบูรณ์ของพืชพันธุ์ธัญญาหารรสชาติอาหารอร่อยสินค้าพื้นเมืองสินค้าที่ระลึกความหลากหลายของวัฒนธรรมการรักษาความปลอดภัยและการให้บริการรักษาพยาบาลที่มีความพร้อมสูง ตลอดจนการแสดงออกถึงความเป็นมิตรในการต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านด้วยความยินดีเพื่อให้สมกับความมุ่งหวังที่จะให้จังหวัดเพชรบูรณ์เป็นดินแดนแห่งความสุขของคนอยู่และผู้มาเยือนตลอดไป